ได้ เวลา แล้วน้อง เอ่ยขอเชิญฟัง อย่านางเมื่อใจลอย คอยเวลาเลยเอ้ยโอกาส โอกาส มีน้อย เฮ้ยคอยฟัง ธรรม ขอถวายความเคารพ ท่านพระครูปลัดสุรพลอิทธิเตโช เจ้าอาวาสวัดพรหมเกศร ขอถวายความเคารพนับถือ ในฐานะที่ท่านเป็นประธาน เป็นเจ้าอาวาสเป็นอธิบดีสงฆ์ และเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปทุกท่าน ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่สาธุชนทั้งหลาย กรรมทั้งหลายจะตาม ตัว มัวยาประมาท พลาดพลั้งจะเสียใจ แก้ไขไม่ทัน เลยเอ้ยโอละยา โอละยา ชายาย เฮ้ยไม่ก่อเวรกรรม อาตมาภาพกับพระมหาตุ้ยนุ้ย เปรียบเสมือน พี่กับน้อง ในฐานะที่มีพ่อคนเดียวกัน ก็คือพ่อบรมครูที่สอนเทศสอนแหล่มาด้วยกัน ทำแต่บุญ ทาน การกุศล ทุกคนเกิดมา ชะตาต่างกันเอ้ยโอ ละมานโอละมานสร้างบุญ เฮ้ยมีทุนหนุน นำ สำหรับวันนี้ที่ได้เกริ่นนำไปว่า อาตมาภาพกับท่านพระมหาตุ้ยนุ้ยนั้นเปรียบเสมือนพี่เปรียบเสมือนน้อง ถ้าในทางพระ อาตมานั้นเปรียบเสมือนเป็นพี่ชาย ซึ่ง อุปสมบทมาตั้งแต่ปี 2534 นะ34 ก็เท่ากับว่า 30 กว่าพรรษาแล้ว แต่ถ้าเปรียบถึงการเทศ ท่านมหาตุ้ยนุ้ยเปรียบเสมือนเป็นพี่ของอาตมา เพราะท่านมหาตุ้ยนุ้ยเทศมาก่อน อาตมานี้เป็นนักเทศรุ่นหลัง เป็นนักเทศที่ไม่มีระดับชั้นกับเขา ไม่เหมือนกับครูบาอาจารย์ที่นั่งอยู่นี่ท่านพระครูปลัดสุทธิพลนะ ท่านพระอาจารย์บุญชอบนะปลัดบุญชอบท่านธีรเดชที่รู้จักนะที่เคย ที่รู้จักก็เพราะว่าท่านในสมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ประมาณปี 2543 42 เนี่ยประมาณนี้ อาตมาอยู่จังหวัดนนทบุรี แล้วท่าน รู้จักกับ ครูบาอาจารย์หลายๆรูปเวลาไปเทศทาง กรุงเทพก็จะไปพักอยู่กับอาตมา และมหาตุ้ยนุ้ยก็ รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเคยเทศด้วยกันอยู่ ท่านก็สอนนะ ถ้าเปรียบเสมือนการเทศเนี่ยอาตมาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของตุ้ยนุ้ยเขาว่าได้ นะเป็นลูกศิษย์ของท่านสุรพลเป็นลูกศิษย์ของธีรเดชนั่งอยู่เนี่ย พระธรรมาก็พยายามเรียนเสียงอะไรต่างๆนะ แล้วก็ได้คำแนะนำ วันนี้ เราได้สูญเสียกำลังสำคัญของคณะสงฆ์ กำลังสำคัญของพระนักเทศน์นักแหล่ ที่อยู่ในใจของเราทุกคน โดยเฉพาะเมื่อปี 2561 ประมาณ 4 ปีที่ผ่านมา ในวันที่แม่ของอาตมานั้นเสียชีวิตอาตมาได้ย้ายมาอยู่ที่ วัดเจริญสุขจังหวัดกำแพงเพชร ในวันที่แม่เสียชีวิตท่านมหาตุ้ยนุ้ยกับท่านพระครูปลัดสุทธิพล ท่านเข้าไปเทศให้ ในงาน พระราชทานเพลิงศพของโยมแม่ของอาตมาด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาถือว่า มาเทศถวายท่าน นะเพราะฉะนั้น ต่อจากนี้ไป ก็จะให้ญาติโยมได้ฟัง ว่าชีวิตของเรานั้น ไม่มีใครที่จะจีรังยั่งยืน ตามที่ญาติโยมก็รู้อยู่แล้ว นะ ว่าชีวิตนี้ มีสิ่งใดที่ว่าแน่ ล้วนเกิดแก่เจ็บตายสลายสิ้น ถึงจะสวยหยาดฟ้าลงมาดิน ก็มีสิ้นสังขารการบรรลัย เมื่อเราเกิดมามีอะไรมาด้วยเล่า เราจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเรามามือเปล่าเราจะเอาอะไร เราก็ไปมือเปล่าเหมือนเรามา อันยศลาภาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ สังขารเอ่ยท่าน ทั้งหลาย สิ้นเอ่ย ชีพวายเอ่ยไม่ เที่ยงเอ่ย ชีวิตเราเกิดมา ไม่มีใครที่จะร่วงพ้นพญามัจจุราชไปได้ เลี้ยงเอ๋ยไม่พ้นเอ๋ยทนไม่ไหว ไม่เอ๋ย จีรังเอ๋ยยัง ยืนเอ๋ ย แม้แต่องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังเข้าสู่นิพพาน นับภาษาอะไรกับ ปุถุชนคนธรรมดาอย่างพวกเรา ฝืนเอ่ยว่าเจ็บตายเอ่ยไม่มีหวัง ร่างเอ่ยผุพังเอ่ยเปื่อยเน่า เอ่ย ท่าน พระครูปลัดธีรเดชเชิญท่านด้านนี้หน่อย ธีรเดชเชิญด้านนี้หน่อย ธีรเดช มหาตุ้ยหนุยคงคิดถึงท่านธีรเดชเอาไม้ธงไม้สวรรค์ไปแจกญาติโยมให้หน่อยเนาะ เอาเอ๋ยอะไรไป เอ๋ยได้หรือ มือเอ๋ยแบบเปล่าเอ๋ยเผาสิ้น เอ๋ยเอาช่วยแจกโยมนะเผื่อใครจะต่อยอดบุญกุศลนะแต่มายังเห็นมันยังว่างอยู่เลยโยมเดี๋ยวต้นมันจะล้ม กลัวต้นมันจะล้มเอามาปักเอามาเสียบให้หน่อยนะโยมนะมันจะได้แข็งแรง สิ้นเอ๋ยว่าสิ้นทรัพย์ เอ๋ยสร้างไว้ ยามเอ๋ยว่ายามตายเอ๋ยไปแต่ตัวเอ๋ ย ทำบุญไว้นะโยมนะ ยามตายก็ไปแต่ตัวไม่มีเหลืออะไรเลย มัวเอ๋ยประมาทนะเอ๋ยมัจจุราชไม่รอ ขอเอ๋ยว่าชีวิต เอ๋ยไม่ได้ เอ๋ ย ให้เอ๋ยว่ารีบทำเอ๋ยความดี มีศีล ธรรมเอ๋ยประจำใจ เอ๋ ย สร้างสมบุญไว้ เอ๋ยให้เพิ่มพูน บุญเอ๋ยจะนำพา เอ๋ยพระนิพพานเอ๋ ย ก็ให้ญาติโยมได้ ทำบุญทำกุศลกันไว้ นะก็ขออนุโมทนาแป๊บเดียวเห็นไหมเนี่ยญาติโยมมีน้ำใจ แต่ที่คิดว่าถ้าไม่ชวนโยมก็คงไม่กล้า ต้องขอบใจท่านธีรเดช นะที่ช่วยเป็นสะพานบุญต่อบุญต่อกุศลให้ นะตอนนี้ต้นก็ไม่คงไม่ล้มแล้ว นะคงไม่ล้ม อาตมาเห็นแล้วกลัวมันจะโค่นนะ พยายามเสียบพยายามปักกันไว้เถอะโยมยังอยู่อีกหลายคืนหลายวัน ท่านพระครูปลัดสุทธิพลก็คงจะมีค่าใช้จ่ายอีกมาก จริงๆอาตมากับพระครูปลัดสุทธิพลนี่พี่น้องกันในนามสกุลเดียวกัน นามสกุลเดียวกัน แล้วก็ใน ครั้งที่ประมาณ10 ปีมาแล้วอาตมาเคยมา เป็นประธานนะเป็นประธานเป็นเจ้าพิธีสวดนพเคราะห์เสริมบุญญาบารมีในครั้งที่หลวงพ่ออดีตเจ้าคณะอำเภอยังอยู่ แต่ใครเคยมาฟังในช่วงนั้นก็คงจะจำกันได้นะฮะก็เคยมาสวดนพเคราะห์เสริมบุญญาบารมีให้ญาติโยมอยู่ หลายครั้งเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ถือว่า เราได้มาร่วม ไว้อาลัย ท่านพระ มหาตุ้ยนุ้ย นะที่ ท่านได้จากพวกเราไป แต่คุณงามความดีที่ท่านได้ทำไว้ ไม่เคยลืมเลือนจากพวกเรา โดยเฉพาะ เมื่อท่านทั้งหลายได้รู้จักโซเชียลท่านจะเข้าไปดูไปฟัง ก็จะได้เห็นลีลาการเทศน์ มากมาย นะอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือคุณงามความดีที่ได้ทำไว้ ไม่ลืมเลือนไม่หายจากพวกเราแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ อาตมาอยากจะให้ข้อคิดสะกิดใจโยมสักนิดหนึ่ง อาตมาเห็นธูปอยู่ดอกหนึ่งที่จุดที่หน้าเครื่องตั้งศพ ถ้าถามโยมว่าโยมจุดเพื่ออะไร เพื่ออะไร โยมก็คงจะตอบกันหลากหลาย ความรู้ความเข้าใจกันไป แต่อาตมาต้องการที่จะให้ญาติโยมมองอีกมุมหนึ่ง ว่าที่จุดไว้เนี่ยเพื่ออะไร อาตมาอยากจะให้โยม เป็นสองในด้วยกัน สองในที่นี้คือในอะไรในที่หนึ่ง คือในบ้าน ในที่สองคือในวัด เนี่ยธูปดอกเนี่ยสื่อเราเป็นสองในด้วยกัน ในบ้านกับในวัดหมายถึงอะไร ในบ้านโยม ในบ้านเปรียบเสมือนว่า เราลองนึกดูซิว่า ครอบครัวเดียวกัน ญาติโยมที่รั้วติดกัน ประเทศเดียวกัน ที่ไม่ถูก ที่มีความอิจฉาริษยา ที่ขัดเคือง หรือความไม่ชอบใจต่างๆ เคยขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันหรือยัง เคยให้อภัยกันหรือยัง บางทีบางครั้งเราไม่เคยคิดด้วยซ้ำครอบครัวเดียวกันลูกทะเลาะกันพ่อแม่ นะไม่มีความสามัคคีในครอบครัวก็มี เพราะฉะนั้นให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน แต่ถ้าอโหสิกรรมไม่ทันทำอย่างไร ก็มาจุดธูปขอเข้ามา ใช่ไหมขอเข้ามาจุดธูปแล้วก็ท่องคาถาขอเข้ามาว่ากายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังอโหสิกัมมังสัพพะปาปังวินัสตุ แปลเป็นไทยได้ใจความว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยสบประมาทพลาดพลั้งเคยล่วงเกินแล้ว ทั้งต่อหน้าและลับหลังระลึกได้ก็ตามระลึกไม่ได้ก็ตามขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ตัดเวรตัดกรรมตัดบ่วงแห่งกรรมตัดภพตัดชาติตัดทุกข์ตัดโศกตัดโรคตัดภัยตัดเคราะห์เสนียดจันไร จงตัดออกไปจากตัวของข้าพเจ้าตัดด้วยอำนาจนะโมพุทธายะ วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มาพร้อมใจกันกระทำบุญเพื่ออุทิศให้ท่านพระมหาตุ้ยนุ้ย ขอจงรับบุญกุศลจากเราขึ้นสู่สุคติสวงสวรรค์ด้วยเถิดอันนี้คือ ในบ้านหมายความว่าอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน แต่ท่านในวัดโยมต้องพิจารณาเป็นธรรมะ พิจารณาเป็นธรรมะพิจารณาอย่างไรพิจารณา โยมลองคิดดูซิว่าธูปดอกหนึ่งสอนอะไรเรา โยมดูนะเนี่ยดูกระถางนู้นก็ได้ ธูปดอกหนึ่งสอนอะไร นึกดูว่าธูปดอกหนึ่งเนี่ยมีเชื้อแค่ไหนเมื่อจุดแล้วเชื้อต้องบ่ายหน้าไปสู่ความดับ ฉันใดคนเราเกิดมาต้องบ่ายหน้าไปสู่ความตายฉันนั้นเหมือนกับเราที่มีเชื้อเหมือนธูป บางธูปจุดไปแป๊บเดียวดับแล้วโยมเห็นดอกนู้นไหมเนี่ยจุดนิดเดียวดับแล้ว อายุ ยังไม่เท่าไหร่เลยเกิดมาเหมือนกับมนุษย์เราเกิดมาแป๊บเดียวตายแล้ว บางดอกไหม้จนหมดเชื้อแล้วก็ดับ บางดอกจุดแล้วมีกลิ่นหอมโยมก็ ชอบใจใช่ไหม ซื้อมาใหม่มาไหว้พระบูชาพระ บางดอกจุดแล้วเหม็น โยนทิ้งไปไม่เอาแล้วยี่ห้อนี้กูไม่เอาแล้วไม่ซื้อมาแล้วเหมือนกับคนเราเกิดมาแล้วไม่เคยทำคุณงามความดีไปเลยตีหัวหมาด่าแม่แจ๊กเขกหัวแขกกระแทกหัวไทยไล่เตะเหล่าตีลันฟันแทงข่มฆ่า ข่มขืนกันไม่เว้นกันแต่ละวัน ก็เหมือนกับความเหม็นของธูปที่ไม่ดีฉันใด คนเราเกิดมาที่ไม่ทำความดีก็ฉะนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาพิจารณาเห็นว่าเวลาก็ใกล้ๆจะถึง2 ทุ่มแล้วใกล้กำหนดที่จะสวดแล้วเพราะฉะนั้นก็ ถ้าอาตมาเป็นตัวแทนของพระท่านพระมหาตุ้ยนุ้ยได้ ท่านก็คงจะฝาก อะไร ฝากคำเตือน ฝากใจฝากความรักฝากความคิดถึงให้โยม เพราะฉะนั้นอาตมาก็จะขอฝากแทนท่านมหาตุ้ยนุ้ยก็แล้วกันในฐานะที่ท่านพูดไม่ได้ ฟังก่อน โลกหลาน ฝากเสียง ลอยผ่าน มานจดจำ เมื่อมหาตุ้ยนุ้ยไม่อยู่คู่เช้าค่ำมันกระทำซึ่งความดี ลาก่อนลูกหลาน ญาติพี่น้องทุกท่าน ลากันเพียงนี้ เคยทำกรรมใด มากน้อยนี้ ขอให้มีอโหสิกรรม ขอบุญ กุศล โปรดจงช่วยดล ให้ โลกหลาน ผู้ที่มา ทุกคน ให้พรบุญทาน ให้สุขสันต์ทุกวันคืน โทษชีวิต คน ผ่านพ้น ลำบาก อยากใจเฟืน เมื่อถึงคราว ลากลับคืน สุดจะเฝืนกฎแห่งกรรม มองยอดปล่องเมน เห็น ความจริง สิ่งควรจดจำ เกิดแก่เจ็บตายภัยคุกคาม อย่าถลำสร้างกรรมเวร ทานศีลภาวนา อานิสงส์ยิ่งใหญ่ ให้บำเพ็ญ เมื่อถึงคราวตาย ไม่ลำเค็ญ บุญจะเป็นเกณฑ์พาสู่นิพพาน ก็ขอฝากแหล่นี้เป็นแหล่สุดท้ายกันแล้วกัน เพราะว่า พิธีกรรมเราก็มีอีก ในเรื่องการสวดพระอภิธรรม เพราะฉะนั้นก็จะให้โยม ทั้งหลาย ได้ฟัง ที่อาตมาได้พรรณนามาร้อยแก้วร้อยกรองเป็นทำนองให้โยม ได้สดับไปแล้วนั้น หวังว่าจะเป็นข้อคิด สะกิดเตือนใจเราบ้าง ว่าชีวิตของเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะจีรังยั่งยืนได้เลย ดังที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าอย่าประมาทนั่นเอง ว่าเราทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิต เราอย่าคิดว่า ยังไม่แก่มันไม่แน่สักราย เห็นหน้าอยู่เมื่อเช้าสายตายสายยู่สุขสบายบ่ายมวย บ่ายยังเรื่นเริงกายเย็นดับชีพนาเย็นอยู่หยอกลูกด้วยค่ำมวยดับศูนย์ ท้ายที่สุดของการบรรยายธรรมในวันนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ศิษย์ทั้งศิษย์ทั้งหลาย ทั่วสากลโลก พร้อมทั้งบุญกุศลของอาตมาภาพ บุญกุศลของเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปทุกท่าน บุญกุศลของท่านพระอาจารย์มหาตุ้ยนุ้ยบุญกุศลของญาติโยมที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญเพียรประพฤติปฏิบัติมา ขอให้บุญกุศลนั้นจงมารวมกันเป็นบาทเดชะเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่งเฉพาะเจาะจงส่งเสริมสนับสนุน ไปให้ถึงท่านมหาตุ้ยนุ้ยขึ้นสู่สุคติสวงสวรรค์สมริยภพด้วยเทินณเปิดโลกโมเปิดสวรรค์พุทธเปิดวิมานทาเปิดสมบัติพระสถานยะน้อมนำส่งบุญกุศลและดวงจิตดวงวิญญาณ ให้ท่านพระอาจารย์มหาตุ้ยนุ้ยขึ้นสู่สุคติสวงสวรรค์นิพพานปัจจโยโหตุ และขออำนาจกุศลผลบุญนั้นจงสะท้อนย้อนรอยถอยหลัง มาเสริมบุญญาเสริมบารมีเสริมดวงชะตาเสริมราศีให้แด่เราท่านทั้งหลายมีความสุขกายสบายใจให้มีโชคมีชัย คิดถึงที่หนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกโศกโรคภัยอย่าได้เบียดเบียนบีฑาขอเชิญเหล่าเทพเทวาโปรดเมตตาเสด็จมาคุ้มครองพระรัตนตรัยเสด็จมาปกป้องอย่าเจ็บอย่าจนเดชะบุญกุศลจงมาช่วยสนับสนุนผลแห่งบุญจงมาช่วยส่งเสริมและคุณงามความดีจงมาช่วยเพิ่มเติมให้มีความสุขความเจริญนึกถึงเงินก็ขอให้ไหลมากองนึกถึงทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองก็ขอให้ไหลมาเทมาทุกทิพาราดีการเถิน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ จบไปในการแสดงพระสัทธรรมเทศนาจากหลวงพี่ พระครูปลัดสิทธิกรวรญาโนเจ้าวาดวัดเจริญสุขเจ้าคณะตำบลคลองน้ำไหล เลขานุการของเจ้าคณะอำเภอคลองลาน นะหลังจากจบไปก็ ถึงเวลาที่ เรานั้นจะ